ข่าวเดือดคนข้างข่าวต่อไปอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับเนี่ยหญิงวัย 35 ปียกมือไหว้ขอชีวิตอันเนื่องมาจากว่ามีผู้ชายก็ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วในคลั่งยาและก็บุกเข้าไปทุบทั้งรถทุบทั้งบ้านนี่นะฮะบ้านในกระจกแตกนี่เสียหายเลยมาแล้วนะผู้ก่อเหตุมาแล้วนี่นะครับจับภาพเดินไป เนี่ยเสื้อไม่ใส่กางเกงขายาว ในมือนี่ถือ ก็เรียกว่าเนี่ยอาวุธว่าอย่างนั้นเถอะ นะครับมีพฤติกรรมเนี่ยเดิมเลยนะเนี่ยคลั่งอาละวาดบุกเข้าไปในบ้านผู้เสียหายในตอนแรกเข้าไปทำลายข้าวของก่อนแล้วก็ทุบรถเลยเนี่ยทุบกระจกบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยกระจกแตกเสียหายแบบนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณสักก่อนค่ำหลังเกิดเหตุเอาตำรวจไปนะครับไปจับคนก่อเหตุเอาไว้ได้นี่นะครับแล้วก็นี่นะเอาตัวไปตรวจสอบนี่นะฮะ ก็ชื่อว่านายสุขสันต์เพียศักขานะสุขสันต์เพียศักขาอายุ 60 ปีนะของผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินถือมีดพระยาวๆเนี่ยไปอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุแล้วก็คลุ้มคลั่งตลอดเลยคล้ายๆคนคลั่งอะไรบางอย่างว่าอย่างนั้นเถอะนี่เขาก็เลยควบคุมตัวไว้แล้วก็ไปเอามีดมาเก็บไว้ก่อน ตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าของบ้านนางเมธินีจิตตรีถินอายุ 35 ปีนี่นะครับอยู่ในอาการหวาดกลัวอยู่ตกใจนะครับจากการสอบถามทราบว่าขณะเกิดเหตุเธอกำลังนอนเล่นอยู่ในบ้าน ต่อมาได้ยินเสียงดังบนหลังคาบ้านคล้ายมีเสียงมีคนใช้สิ่งของในขว้างเข้าใส่ว่าอย่างนั้น
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุได้ยินว่าเรานี่ยกมือ อ้อนวอนขอร้องเขาเลยใช่ไหมครับ
3ครั้งดังโครมดังครามเลย นะฮะต่อมาก็ไปพบนายสุขสันต์ผู้ก่อเหตุเดินถือมีดพระเข้ามาฟันประตูกระจกหน้าบ้านเธอและก็เข้าไปในบ้านฟันทุบทำลายรถเก๋งของเธอนี่นะครับได้รับความเสียหายค่าเสียหายก็ประมาณว่าสัก 50,000 บาทว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงผู้เสียหายครับเจ้าของบ้าน
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุได้ยินว่าเรานี่ยกมืออ้อนวอนขอร้องเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเด็กเด็กสติไม่สติแตกแล้วค่ะเด็กมันร้องไห้เพราะว่า ก็เขาก็ตกใจ ก็เลยคิดว่าถ้าเขาคลุ้มคลั่งแล้วได้ยินเสียงเด็กเขาก็น่าจะเข้าไปทำลายข้างในต่อ
อืม
ก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาเผชิญหน้า
ครับ
กับเขาแล้วก็บอกว่าโอเคพนมมือขอชีวิตดีกว่าเพื่อไม่ให้ไปทำลูกเราต่อค่ะ
อืม แล้วหลังจากนั้นล่ะครับที่เราพนมมือ
แกหยุดแล้วแกก็เดินออกไปค่ะ
เดินกลับบ้านออกไปเลย
เดินกลับบ้าน
ข้าวของที่เสียหายนี่มีอะไรบ้างครับ
ประตูแล้วก็รถค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณ 4-5 หมื่น ร้องแบบ ไล่หมูไล่
นี่นะครับก็คนที่ก่อเหตุก็ถูกตำรวจเอาตัวไป ส่วนความเสียหายเยียวยาเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับใครก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ